มื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดีของยูเครนนั้นเนี่ยครับเขาก็ได้ไลฟ์สดแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องจุดยืนนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครน โดยเซเลนสกี้นั้นเนี่ยบอกว่ายูเครนนั้นยึดมั่นในจุดยืนไม่ยอมอ่อนข้อหรือว่าเสียดินแดนให้กับรัสเซีย จุดยืนของประเทศเรานั้นยังเป็นสิ่งที่เป็นมาเสมอเราจะไม่ยอมสละในสิ่งที่เป็นของเรานี่คือสิ่งที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นกล่าวนะครับแล้วเขาบอกด้วยว่าเวลานี้เนี่ยผู้รุกรานนั้นกำลังเดินหน้าเส้นทางทำประชามติจอมปลอมพวกเขาจะปิดตายโอกาสตัวเองในการเจรจาใดๆกับยูเครนยูเครนและโลกเสรีซึ่งชัดเจนว่ารัสเซียจะเป็นฝ่ายต้องการในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนี่คือสิ่งที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นกล่าวย้ำนะครับคือที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัสเซียกับยูเครนเปิดการเจรจากันมาแล้วหลายรอบนะครับหลังจากที่มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยและท้ายที่สุดนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็โยนกันไปโยนกันมาโทษกันไปโทษกันมาการดำเนินการในการเจรจาก็ยุติลงไปนะครับกองกำลังของรัสเซียนั้นยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของแคว้นเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครนและพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยบ่งชี้ว่าอาจจะมีการจัดทำประชามติร่วมกับรัสเซียภายในไม่กี่สัปดาห์หรือว่าไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากนี้ส่วนในภูมิภาคดอนบาสเองซึ่งแน่นอนครับในภูมิภาคนี้ก็มีสองจังหวัดสำคัญนั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสและก็สาธารณรัฐประชาชนลูฮานที่ได้มีการรับรองเอกราชจากฝากฝั่งของรัสเซียไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยครับแล้วตอนนี้พวกเขาก็มองว่าในแคว้นเหล่านี้เนี่ยครับก็จะกำลังดำเนินการในการที่จะทำประชามติเพื่อที่จะเข้าร่วมด้วยกับรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันครับ
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะทางการของรัสเซียนะคะบอกว่ามีการแถลงออกมาว่าวิตาลีกูรารองผู้อำนวยการเขตคาคอฟกาซึ่งเป็นเขตที่ห่างจากเมืองเคอร์ซอนไปทางตะวันออกราว แปดสิบ เมตรนั้นเสียชีวิตนะคะหลังจากที่ ถูกบุกลอบสังหารในที่บ้านพักช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกยิงขณะเดียวกันค่ะทางด้านของกองทัพยูเครนเนี่ยนะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องของเมืองเคอร์ซอนเพราะว่าก่อนหน้านี้รัสเซียได้ยึดเมืองเคอร์ซอนเอาไว้แล้วก็ทางด้านของยูเครนก็ออกมาประกาศว่าจะยึดครองพื้นที่บางส่วนกลับคืนมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะฝ่าแนวกองทัพรัสเซียได้ซึ่งประเด็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครนนี้นะคะเรื่องของอาวุธก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองเพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าสหรัฐเองเนี่ยได้มีความช่วยเหลือทางอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็รวมไปถึงเศรษฐกิจทางการทหารให้กับยูเครนไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งคือล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์นับตั้งแต่มีปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนและขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ส่งไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปืนไรเฟิลระเบิดขีปนาวุธต่อต้านรถถังจรวดหลายลำกล้องที่ส่งผ่านไปเนี่ยผ่านทางโปแลนด์ไปให้กับทางยูเครน